สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีกสิบสถานี สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เดียนอรสาสัตตลรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และเช่นเคยนะคะดันได้เรียนเชิญคุณชลิจาคล่องการยิงมาคุยกับท่านผู้ฟังและน้องๆ สวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเราคุยกันในเรื่องของโรคที่มักจะเกิดกับเด็กและผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีอีกหลายโรคด้วยกันนะคะ อย่างสมมุติในเรื่องของเรื่องของการทานอาหารแล้วมันไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ค่ะก็หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเคยมีอาการจุกเสียดแน่นท้องเอ่อคลื่นไส้นะคะรู้สึกท้องอืดอย่างเงี้ยอาการเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดมาจากหลายสาเหตุรวมไปถึงเรื่องของอาหารไม่ย่อยด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยภาวะอาหารไม่ย่อยเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากหลายๆปัจจัยนะคะอย่างเช่นโรคกระเพาะอักเสบส่วนกรณีของภาวะมีกรดไหลย้อนกลับจากกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ขึ้นไปที่หลอดอาหารเนี่ยจะทำให้มีอาการเรอเปรี้ยวหรือว่าแสบลิ้นปี่ขึ้นมาถึงลำคอซึ่งจะเป็นช่วงที่เราอยู่ในท่านอนราบหรือว่าก้มตัวซึ่งอันนี้อาจจะมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารมากเกินไปความอ้วนหรือว่าเกิดจากการสูบบุหรี่นะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการอาหารไม่ย่อยเนี่ยก็ควรจะงดสูบบุหรี่แล้วก็รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการรับประทานเครื่องดื่มประเภทชากาแฟแอลกอฮอล์หรือว่าอาหารที่มีรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด
อืมค่ะ
อาหารมันอาหารหมักดองหรืออาหารที่ทำให้เกิดแก๊สมากในทางเดินอาหารอย่างเช่นพวกพืช ที่เป็นตระกูลถั่วนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าสตออย่างเงี้ย
อืม
รวมทั้งต้องดูแลตัวเองไม่ให้มีความเครียดด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะทำได้ด้วยการออกกำลังกายหรือว่าทำงานอดิเรกที่สร้างความบันเทิงใจนะคะซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดภาวะอาหารไม่ย่อยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างพูดถึงเรื่องของอาการท้องผูกอย่างที่เขาเรียกว่าโรค ไอ บี เอส เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงคะ
เอ่อโรค ไอ บี เอส เนี่ย
ค่ะ
บางบางคนนะจะเคยได้ยินแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อเป็นอาการที่ท้องผูก
ค่ะ
แล้วก็ปวดท้องบริเวณท้องน้อยเนี่ยโดยจะเป็นเป็นหายหายค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าโรค ไอ บี เอส นะคะ
อืม ค่ะ
โรค ไอ บี เอส หรือถ้า พูดกันด้วยภาษาธรรมดาก็บอกว่าโรคลำไส้ทำงานแปรปรวนเนี่ย
อืม
ผู้ที่เป็นจะมีอาการปวดท้องร่วมกับท้องเสียหรือว่าท้องผูกบางรายก็จะมีท้องเสียสลับกับท้องผูกนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าไปส่องกล้องตรวจลำไส้เนี่ยก็จะไม่พบการอักเสบไม่มีแผลไม่มีเนื้องอกหรือมะเร็งแล้วไปตรวจเลือดก็จะไม่พบความผิดปกติแต่ว่าก็จะเป็นอาการอย่างเงี้ยปวดเอ่อเป็นเป็นหายหายไป
อืมค่ะ
ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ซึ่งโรค ไอ บี เอส ชนิดท้องผูกเนี่ยจะมีความแตกต่างจากอาการท้องผูกธรรมดาก็คือว่านอกจากจะมีอาการท้องผูกเป็นอาการเด่นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีอาการปวดท้องร่วมด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะปวดเกร็งที่ท้องน้อยเป็นระยะระยะแล้วก็มักจะเป็นเป็นหายหายอาการปวดจะดีขึ้นเมื่อได้ถ่ายอุจจาระแล้วแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะต้องใช้แรงเบ่งค่อนข้างมากเพราะว่าอุจจาระเนี่ยจะมีลักษณะแข็ง ผู้ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยมักจะถ่ายอุจจาระน้อยกว่าสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มักจะเป็นต่อเนื่องกันไปราวๆสามเดือนนะคะ
ค่ะ
การรักษาเนี่ยทำได้ง่ายๆก็ด้วยการรับประทานอาหารที่มีกากหรือเส้นใยมากๆดื่มน้ำมากๆแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญเนี่ยจะต้องฝึกนิสัยการถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาแล้วก็ให้เป็นไปตามสบายอย่ารีบเร่งนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่ามีอาการปวดท้องเนี่ยก็สามารถจะทำให้อาการเนี่ยทุเลาเบาบางลงได้ก็ด้วยการรับประทานอาหารให้พอเหมาะนะคะ
ค่ะ
ไม่อิ่มจนเกินไปแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มีไขมันแล้วก็เครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมไปถึงพวกกาแฟนะคะของหมักดองน้ำอัดลมแล้วก็พวกยาที่ทำให้มีอาการท้องผูกมากขึ้นอย่างเช่นยาลดกรดที่มีส่วนประกอบของอลูมิเนียมยาแก้ปวดหรือว่ายาต้านการหดเกร็งของลำไส้เป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องเอ่อไม่เครียดนะคะทำจิตใจให้ผ่อนคลายมองโลกในแง่ดี
อืม
โรคนี้เนี่ยไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะแต่ว่าก็อาจจะทำให้มีความ
ค่ะ
เอ่อรำคาญแล้วก็อาจจะมีอาการปวดนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าไปพบแพทย์แล้วแพทย์ให้คำแนะนำเนี่ยก็ควรจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเพื่อที่ว่าอาการปวดเนี่ยก็จะได้ทุเลาลงอย่างรวดเร็วค่ะ
อืม ค่ะ พูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ มักจะมีโรคอีกอย่างหนึ่งคืออย่างเขาเรียกว่าโรคทางเดินอาหารในผู้สูงอายุเนี่ย อันนี้เราจะต้องมีทางที่จะระมัดระวังอะไรยังไงคะ
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะจะมีโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอยู่หลายโรคเลยทีเดียวโดยเฉพาะอาการท้องอืดท้องเฟ้อก็มีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารแล้วก็จากโรคต่างๆที่จะเป็นในผู้สูงอายุ
ค่ะ
อาการท้องอืดท้องเฟ้อในผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นจากลักษณะของอาหารที่บริโภคเข้าไปหรือจากการรับประทานยาบางชนิดอย่างเช่นพวกยานอนหลับยากล่อมประสาทยาแก้อาการหอบหืดซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้เช่นกันรวมไปถึงการรับประทานยาแก้ปวดข้อซึ่งถ้าหากว่ารับประทานมากๆเนี่ยจะมีผลทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็มักจะมีโรคแทรกซ้อนตามมามีเลือดออกในกระเพาะแล้วก็อุจจาระเนี่ยมีสีดำแล้วก็อาจจะมีอาการมากไปจนถึงทำให้กระเพาะทะลุ
ค่ะ อืม อืม
ผู้ที่เป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ย
ค่ะ
มักจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยในช่วงแรกหรือว่าปวดท้องเหมือนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ควรที่จะเอาใจใส่ดูแลเรื่องการรับประทานอาหารของผู้สูงอายุแล้วก็ให้ผู้สูงอายุเนี่ยทานแต่อาหารที่ย่อยง่ายแต่ต้องมีกากเส้นใยอาหารที่เหมาะสมพอดีอย่างเช่นพวกข้าวกล้องข้าวโพดหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง
อืม ค่ะ
อาหารที่แข็งแล้วก็เหนียวเพราะจะทำให้ย่อยยากค่ะรวมไปถึงหลีกเลี่ยงพวกอาหารรสจัดพวกแอลกอฮอล์กาแฟค่ะเพราะจะทำให้กระเพาะอาหารอักเสบแล้วนอกจากนี้ก็ไม่ควรรับประทานยาแก้ปวดข้อมากโดยไม่จำเป็นถ้าหากว่ามีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดหรือว่าถ่ายอุจจาระเป็นสีดำแล้วก็มีอาการซีดร่วมด้วยเนี่ยควรจะรีบพาไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้ทำการตรวจรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของโรคลำไส้เนี่ยนะคะ อย่างบางทีเขามีอาการอย่างเป็นพวกเขาเรียกว่าลำไส้แปรปรวนอย่างเงี้ย อันนี้มันเกิดจากอะไรคะเนี่ย
ค่ะก็อันนี้เนี่ยนะคะก็บางทีความเครียดแล้วก็ภาวะจิตใจที่ไม่ปกติเนี่ยก็อาจจะทำให้ลำไส้เนี่ยแปรปรวนไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้มีอาการท้องผูกสลับกับท้องเดินหรือว่าท้องอืดแล้วก็อาจจะมีอาการปวดเกร็งที่ท้องด้วยโรคลำไส้แปรปรวนหรือว่าโรคลำไส้ใหญ่บีบเกร็งเนี่ยจะเป็นโรคเรื้อรังอย่างหนึ่งที่เกิดจากการที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยหดตัวอย่างรวดเร็วเกินไปแล้วบางส่วนเนี่ยหดตัวช้าเกินไปก็ทำให้เกิดอาการบีบเกร็งมีอาการท้องผูกสลับกับท้องเดินท้องอืดแล้วก็ปวดเกร็งที่ท้องแต่เนื่องจากว่าอาการของโรคนี้เนี่ยเกี่ยวเนื่องกับกล้ามเนื้อลำไส้แล้วก็การรับความรู้สึกของลำไส้มากกว่าการอักเสบหรือชำรุดของเนื้อเยื่อโรคนี้ก็จะไม่ร้ายแรงเท่ากับโรคลำไส้ใหญ่อักเสบนะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่การรักษาก็คือว่าต้องทานยาลดการเกร็งของลำไส้แล้วก็ลดอาการท้องเดินที่สำคัญควรจะรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงซึ่งจะส่งผลดีต่อผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวนที่มีอาการท้องผูกเพราะฉะนั้นในแต่ละมื้อเนี่ยควรจะคำนึงถึงคุณต่างๆที่จะได้รับจากอาหารเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ควรจะทำก็จะช่วยบรรเทาเบาบางโรค
เรื่องของโรคท้องร่วงเนี่ยก็มักจะเอ่อเป็นกันบ่อยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลรักษาถ้าเกิดเป็นโรคท้องร่วงได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะโรคท้องร่วงก็นับว่าเป็นโรคที่อันตรายต่อร่างกาย เพราะว่าทำให้ร่างกายขาดน้ำแล้วก็เกลือแร่ โรคท้องร่วงเนี่ยมีสาเหตุสองประการนะคะ ถ้าเกิดจากเชื้อบิด
ค่ะ
แล้วก็เชื้อแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยต้องใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อโรค แต่ถ้าเกิดจากอาหารเป็นพิษหรือว่าเชื้อไวรัสเนี่ยก็ควรจะปล่อยให้ร่างกายขับถ่ายพิษออกมาให้มากที่สุด การรับประทานยาแก้ท้องเสียพวกอีโมเดียมเนี่ยจะทำให้หายช้าหรือเกิดอาการท้องอืดตามมาแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมหรือว่ามอลต์สกัดก็จะทำให้ท้องเสียได้ โดยปกติผู้ที่เป็นโรคท้องร่วงจากอาหารเป็นพิษหรือเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถหายได้เองภายใน สองถึงเจ็ด วัน สิ่งที่จำเป็นที่สุดของการรักษาโรคท้องร่วงก็คือการรับประทานสารละลายน้ำตาลเกลือแร่เพื่อทดแทนปริมาณน้ำแล้วก็เกลือแร่ที่สูญเสียไปนะคะ สารละลายเนี่ยจะเป็นน้ำผสมน้ำตาลกับเกลือน้ำหวานผสมเกลือหรือน้ำข้าวต้มใส่เกลือครั้งละหนึ่งแก้วหลังจากการถ่ายอุจจาระทุกครั้งแล้วก็ควรหมั่นตรวจชีพจรตัวเองให้เต้นอยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีรวมทั้งตรวจดูปัสสาวะที่ขับออกมาด้วยถ้าหากว่ายังมีปริมาณมากแล้วก็ใสก็แสดงว่าร่างกายยังรักษาระดับน้ำในร่างกายไว้ได้ดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเราพูดในเรื่องของโรคท้องไส้แล้วเนี่ยนะคะ นี่มาอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างสมมติอย่างเรื่องผู้สูงอายุเนี่ย มันจะมีเรื่องของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะ อันเนี้ยก็เป็นโรคที่รู้สึกว่ามีเป็นกันมากเลยในผู้ คนที่เรารักอัลไซเมอร์เรา อะไรมั่งคะเนี่ย
ค่ะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็คือโรคที่สมองมีความผิดปกติ แล้วก็การใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะซึ่งมักจะพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า
ค่ะ
หกสิบ ปีขึ้นไป อาการของโรคอัลไซเมอร์ก็จะเป็นไปอย่างช้าๆ โดยเริ่มแรกจนถึงอาการสุดท้ายเนี่ยจะใช้เวลานานประมาณ สิบ ปี อาการระยะแรกผู้ป่วยจะมีอาการสับสนแล้วก็หลงลืมคิดอะไรครึ่งๆกลางๆมักจะจำเหตุการณ์หรือการสนทนาที่เพิ่งผ่านไปไม่ได้
ค่ะ
พออาการระยะกลางเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะจำคนในครอบครัวไม่ได้หลงทาง พอถึงอาการระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ความจำการตัดสินใจแล้วก็การใช้เหตุผลเนี่ยสูญเสียไปหมดทำให้ต้องการความช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตทุกๆด้าน
ค่ะ
เพื่อที่ เอ่อจะให้ผู้ที่มีอาการอย่างนี้เนี่ยนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย ก็ควรจะให้การดูแลอย่างเหมาะสมแล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็พาไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อรับการรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งแพทย์เนี่ยก็อาจจะใช้ยาเพื่อช่วยให้ความจำดีขึ้นลดอาการกระสับกระส่ายแล้วก็ช่วยรักษาหรือว่าลดความซึมเศร้าที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ก็มีคนที่เป็นโรคหัวใจกันมากอย่างที่เขาบอกว่าถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเราจะต้องมันเกิดจากอะไรคะเนี่ย
ค่ะเอ่อหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดจากโรคหัวใจอีกโรคหนึ่งที่ไม่อาจจะมองข้ามได้
อืมค่ะ
เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้
ค่ะ
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยนะคะเกิดจากความผิดปกติของจังหวะการเต้นของหัวใจที่อาจจะเต้นช้าหรือว่าเต้นเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีแล้วก็จะมีจังหวะการเต้นที่สม่ำเสมอแต่คนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการนะคะ
ค่ะ
น้อยรายที่จะรู้ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นสะดุดหรือว่าวูบหายไปแต่บางรายเนี่ยอาจจะแค่รู้สึกใจสั่นหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ แล้วบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วจนทำให้มีอาการสั่นที่หน้าอก ถ้าหัวใจเต้นเร็วหรือช้ามากๆอาจทำให้ความดันโลหิตต่ำแล้วก็เกิดภาวะหัวใจวายหรือว่าเสียชีวิตโดยฉับพลันได้นะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ไม่รุนแรงก็ไม่จำเป็นต้องรักษาค่ะแต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้น ที่จะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติอย่างเช่นความเครียดหรือว่ายาบางชนิดการดื่มชากาแฟหรือว่าแอลกอฮอล์ งั้นเราก็ควรที่จะต้องดูแลหัวใจเนี่ยนะคะให้มีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเพื่อป้องกันโรคร้ายต่างๆแล้วก็จะได้ยืดอายุการใช้งานของหัวใจเนี่ยให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังก็ได้รับทราบเรื่องของโรคที่เกิดกับเด็กและผู้สูงอายุนะคะไปหลายโรคซึ่งเราก็จะต้องรู้จักระมัดระวังตัวเราแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะที่เราอยู่ด้วยนะคะเพื่อให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเนื่องจากเวลาวันนี้ในรายการก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้เดียนและคุณชลิจาต้องขอลาท่านผู้ฟังและน้องๆไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ